เออ หนูหิวเหรอเบิ้ง ไอ้จะเอาไว้ให้ คงหิวนะสิ อันเทนแทน เอาไหม ลิง กินบ้า ว้าย รอป้าเข้ามาเด้อ มา มาใครจะกินอีก มา และอย่าทำเอ้ยเขา โกรธแล้วเรานะ หืม ว้าย น้องแกล้งบ่อีแหละฮะ น้องแกล้งบ่ โอ้ยน้องแกล้งโอ้ย โอ้ย หอยอุ้มก็ อุ้มมาได้หวงตัว เวลากระโดดใส่เฮานั่นนะ โอ้ยชาน้อยนี่ หึ ชาน้อยบ่นี่ว้ายหวงหวง โอ้ย ไอ้เด้อ ว้าย อาจารย์น้อยอันนี้อาจารย์น้อยที่สุดเลยอันนี้ ขันเขียว ไปจูเนียร์ไป มา มึงหาเหตุหยังเบิ้งมา เร็ว ไอ้โชค โชคเอ้ย มากินข้าวเร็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 ว เอ้ยพูดกินข้าว มองใหญ่เลยปะเนี่ย โอ้ย เนี่ยเอ้ย โดนแกล้งบ่ฮะ อีหลานโดนแกล้งบ่โดนน้องแกล้ง ไอ้จูเนียร์เอ้ยก็ โตเลยนะเราเนี่ยตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย สูงอีก สูงใหญ่ เบิ้ง ไอ้ไปกินข้าวไปทำงาน รอให้ป้าเข้ามาเด้อลิ้นกับป้าเด้อมื้อนี้เด้อ ผมจะแอบนะผมขอไปไหนไม่รู้นะ ผมจะแอบไปนะ เขาไม่เห็นน่าจะไม่เห็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยกอดขาเลยเอิ้นเอิ้น กอดขาไอ้เห็นจังไอ้ไอ้สิไปเบิ่ง เอ้าได้ยังไปนะบัดนี้ฮะ ได้แต่ของเล่น เดี๋ยวผมไปแอบส่อง <laughs> นี่มันรู้มันรู้งาน เออ รู้งานจริงๆเออ ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ดูนะ รู้งานรู้งาน วิ่งมาหาอ้ายเพิ่นอยากออก จะมาอ้อนอ้าย ดูนะครับว่าจะทำยังไงนะฮะ อยู่ไกลก็ไม่ได้เดี๋ยวผมวิ่งเปิดประตูไปอีก นะความฉลาด ของโนอานะฮะ ไอคิวสูงมาก นะครับดู นะโอ้ย มันจะได้ออกบ้าทีนี้ ตันประตูแล้วนะ ดูดู เห็นอ้ายทำท่า ทำท่า โอ้ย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 มาอดอ้ายมาอดอ้ายไอ้ที่ออกบ่ ไม่รู้งานนะ รู้เรื่องเลย ฮะ อ้ายจะออกไปหยัง หืม ไอ้บ่ได้อยู่เลย ไอ้บ่ได้อยู่ ไอ้อยากออกไปบ่ โอ้ยไอ้ยิ้มเราก่อนนะ โอ้ยยิ้มยิ้มเราก่อนโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมาเยอะมาเลยปะเนี่ย โอ้ยเตรียมออกโอ้ย เอ้ยดีใจจะได้ออกโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้มาอ่อน เออ ไอ้สิออกไปหยัง หืม โดนลุมโดนลุม โดนลุม นะ อย่าก่อวอดไอตัวเล็ก มาเร็วมาเร็ว อ้วนอ้วน อ้วนเห่ายังไปเบิ้ง อ้วนเฮาอย่างไปเบิ่ง นั่น นั่นเสียงใคร เสียงใคร ยังไงครับ เอา เอา รู้งานรู้งานอยากออก มาขอเอ้ย อะไรครับนำโชค นำโชคมีอะไรครับ หืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสาวน้อยนี่ โอ้ยมาจะปวดเอาอยากหอมแก้มก็หอมเอา มาอ้วนมั้งโอ้ย โอ้ยเจ็บดิ โอ้ย โอ้ยอย่าให้กันอย่าให้กัน เบิ่งกินน้ำกันด้วย กินน้ำกันจ้า น้องเอือ เป็นหยัง เมื่อยมาอ่อนอายแล้วเปิดให้แน่ประตูเนี่ย โอ้ย โอ้ย อายมาเปิดประตูให้ผมนะผมจะออกกระเดือกวิ่งแล้วก็วิ่งไปอีก โอ้ย โอ้ย หล่อจังเลยอันนี้เอาเอาเอาขอให้มันสะอาดหน้ายังไม่ล้างอยู่ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ